ยังรับได้ทุกอย่าง
ในการจัดกิจกรรมของจังหวัดน่านทราบว่านะครับในอนาคตก็คงจะมาจัดกัน
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องประชาชนชาวภูเพียงทุกท่าน ผมนายพงศินพาลา นายอำเภอภูเพียง พร้อมด้วย ส่วนราชการพี่น้องชาวตำบลม่วงกึดอำเภอภูเพียง มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในวันนี้ ยางพาราตลอดจน ผลไม้ต่างๆผลิตทางการเกษตรที่สำคัญก็ประกอบด้วยตามคำขวัญของอำเภอภูเพียง ว่าภูเพียง หัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้เกียรติทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธี
ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ราชการจังหวัดน่านที่เคารพอย่างสูง ดิฉัน นางชยาพรเตียเจริญวงศ์ประมงจังหวัดน่าน ในนามข้าราชการและพี่น้องประชาชนจังหวัดน่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ รู้สึกอันมีค่าให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปล่อยพันธุ์และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสได้แสดงความจงรักภักดี
จังหวัด ทั้งสามท่าน ผู้แทน มณฑลฐานบกที่รีเมือง น่านนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับตลอดจนพี่น้องประชาชนที่ เคารพรักทุกท่าน และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านครับ ก็จาก พื้นที่ที่จะ ดำเนินการวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะความร่วมไม้ร่วมมือของส่วนราชการที่มาร่วมงานในวันนี้ จงประสบเจ้าอยู่หัวณบัดนี้ครับ
7 6 5 4 3 2 1 สุดยอดครับท่านผู้มีเกียรติท่านผู้จังหวัดน่านท่านรองผู้การจังหวัดน่านหัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้นับว่าเป็นมงคล นะครับกับพวกเราจังหวัดนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังโรคระบาดนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปครับอยู่ที่บ้านทำบุญที่วัดใกล้วัดใกล้บ้านทุกท่านนะครับ ช่วยกันครับปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับเฉลิมพระเจ้า ผมในนามนะครับจังหวัดน่านอำเภอภูเพียง สำนักงานประมงจังหวัดน่านองค์การบริหารส่วนตำบลร่องลึกสำนักงานโยธาธิการและผังเมือง สถานีผังทบหลังจากที่ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็จะได้ทำบุญกันที่วัดนะครับที่วัดตรงนี้นะครับก็เป็นมงคลกับชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านร่วมกันครับปล่อยติ๊กๆเนอร์ลูกเนอร์ ปล่อยผา น้ำตกแห่งนี้ครับ
ปล่อยตันหยังเนี่ยนะ